สวัสดีครับ โดยในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาขายของอีกแล้วนะครับ โดยถ้าใครแบบไม่ชอบเรื่องการขายของก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ และในคลิปนี้ผมไม่ได้มาขายอะไรนะครับ ผมมาขายนี่เลยนะครับ เป็น ลูกมัดตึงยังนะครับ หรือ ลูกเนียงนั่นเองนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือก็น่าจะมีหลายภาคนะครับ โดยไม่รู้ว่าแก่หรืออ่อน มันน่าจะมี รวมๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะครับ มีหลายต้นเลย แต่ว่าปีนี้ต้นนี้มันเยอะมาก ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็คือต้นที่ ก่อนหน้านี้ผมมานอนไอ้ตะข่ายสีดำนั่นเอง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ เรามาดู ลูกเนียงอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆแล้วกัน มันจะดีกว่านะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ อืม โดยแถวนี้เนี่ยก็ลูกเนียงทั้งนั้นเลยนะครับ กิ่งนี้ ซึ่งกิ่งนี้เนี่ยมันโค่นหักลงมาแล้วนะครับ นี่เลย โดยอันนี้ถือว่ามันยังเล็กแล้วก็น้อยนะครับ พวกใหญ่เยอะเนี่ยโอ้อยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยเวลาขายเนี่ยไม่ใช่ขายเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะแกะ ออกมาแบบนี้นะครับ แกะออกมาเป็นลูกเป็นลูกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ชั่งกิโลขายเลยนะครับ เดี๋ยวบอกราคากันเลยแล้วกันนะครับ ขายสี่โลหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีค่าส่งอีก สี่โลค่าส่ง ประมาณสี่สิบห้านะครับ ก็ ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ เป็นร้อยห้าสิบได้สี่โลนะครับ เดี๋ยวจะ ลองแกะข้างในดูนะครับ ว่ามัน ข้างในนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่แต่ละต้นก็อาจจะแตกต่างกันไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ บางต้นก็ลูกเล็กหน่อยใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ โดยไม่รู้ว่าเขาแกะยังไงนะครับ แต่ว่าผม แกะโดยการใช้มีด ที่จริงเนี่ยใช้มือแงะอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ มันจะสวยงามกว่า นี่เลย โอ้โห ข้างในเนี่ย ค่อนข้างจะสวยงามครับไม่รู้มันไม่โฟกัส โอเค โฟกัสแล้ว นี่เลย ว้าว สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างจะ ไม่โฟกัสละ นี่เลย ก็เอาไปทำหลายอย่างกินได้นะครับ บางคนก็เอาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริก บางคนก็เอาไป ผัดกินอะไรอย่างนี้ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อย กินมันสักเท่าไหร่นะครับ แต่คนที่ชอบกินเนี่ย แค่เอาไปเสียบไม้ปิ้งแป๊บเดียวเนี่ยกินอร่อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนะครับ หรือว่าเราจะแกะอันนี้ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ แค่มาขายเฉยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่เป็นคนมาเก็บนะครับ เดี๋ยวให้พ่อมาเก็บนะครับ เพราะว่า ผมจะไม่ค่อยว่างนะครับ อืม ไม่ว่างหรือขี้เกียจก็ไม่รู้นะครับ อืม แต่คิดว่าน่าจะไม่ว่างแน่ๆนะครับ อืม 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 มันจะขมๆหน่อยนะครับ เวลายังไม่สุก แต่เวลาเอาไปปิ้งเอาไปทอดเอาไปย่างให้สุกเนี่ย จะอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายต้นนี้ให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็กิ่งนึงเนี่ยโค่นไปแล้วนะครับ อืม เต็มไปเลยนะครับแถวนี้นี่เลย ที่มันเยอะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ครับมัน เป็นอันเดียวแต่ว่ามันเยอะมาก มันม้วนม้วนม้วนนะครับ นี่ใช่หมดเลย ฝั่งด้านนู้นก็ใช่หมดเลย เต็มไปเลย แล้วก็กิ่งที่ผมบอกโค่นก็คือกิ่งนี้เลยนะครับ มันหักจากตรงนู้นนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อ ตอนที่ผมมานอนตะข่ายสีดำเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วเนี่ย ซึ่งผมลองยกยกดูแล้วน่าจะเดินไปได้นะครับ ลองเดินไปดูครับโอ้ยจะต้องระวังนิดนึงอาจจะลื่นนิดนึง ชิปชิป ไม่สูงมากนะครับ ชิปชิป โอ้นี่เลย มันโค่นจากตรงนี้ นี่เลย โอ้โหโค่นจากตรงนี้นี่เอง เป็นธรรมชาติของมันนะครับไม่มีใครมาทำอะไรนะครับ ก็รอบแล้วผมก็มานอนตะข่ายสีดำตรงนี้ โอ้โห จะส่องเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมันอยู่สูงแล้วก็เยอะมาก นู่นเลย เต็มไปหมดนะครับพวกดำๆพวกนี้คือใช่หมดเลย แต่เวลาเราเก็บเนี่ยเราต้องนั่นนะครับใช้เคียวมัดกับ ไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็ ตัดทีละ ทีละอันทีละอันลงมานะครับ แต่บางคนเนี่ย ขี้เกียจทำอย่างนี้นะครับบางคนนี่จะใช้วิธีอื่นนะครับโดยการ ตัดกิ่งมันเลยนะครับ สมมุติว่าขี้เกียจทำทีละอันนี้เนี่ย สมมุติกิ่งสมมุติ สมมุติว่า ขี้เกียจทำทีละอันกิ่งนี้มันมีเยอะก็ตัดกิ่งตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ อนาคตเนี่ยมันปีหน้าปีถัดไปเนี่ยมันก็จะไม่มีกิ่งให้ออกแล้วนะครับก็จะไม่ได้เก็บอีกนะครับ แต่พวกผมเนี่ยจะใช้ไอ้เคียวนะครับ ก็ค่อยๆ ทำทีละนิดทีละนิดแค่นั้นเองนะครับใจเย็นๆนะครับแต่ได้เก็บทุกปีนะครับ โอ้ซึ่งก็อาจจะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้มาขายของอย่างเดียวไม่มีอะไรนะครับ สี่โลหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งอีกห้าสิบโอ้โหค่าส่งนี้ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งถ้าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบได้สี่โลก็ สี่ สี่ สิบหก โลละสี่สิบ ร้อยหกสิบโลละไม่ถึงสี่สิบบาทโลละสามสิบกว่าบาทนะครับ สี่โลร้อยนะครับ สี่โลร้อย ร้อยห้าสิบรวมส่งได้สี่โลนะครับ แล้วก็อืม อ่าอะไรอีกนะ ถ้าเอาแปดโลก็สองร้อย โอ้น่าจะประมาณสองร้อยแปดสิบนู่นเลยนะครับสิบ สิบเอ่อไม่ใช่สิบโลแปดโลนะครับ ก็ค่าส่งก็คิดตามจริงนะครับ อืม ก็ถือว่าถูกกว่าหลายๆที่เลยทีเดียวนะครับบางที่เขาขายโลละห้าสิบหกสิบนู่นเลยนะครับแล้วค่าส่งแพงกว่านี้อีกนะครับค่าส่งอาจจะ ขั้นต่ำหกสิบอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่นี้คือ ตั้งสี่โลค่าส่งก็แค่ห้าสิบบาทนะครับก็คือตามจริงนะครับ โอ้ก็ปีนต้นไม้เล่นไปก่อนครับตอนนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวถึงบ้านเนี่ยที่บ้านมีอยู่หน่อยนึงเก็บไว้กินเดี๋ยวผมจะ ไปชั่งกิโลให้ดูนะครับว่าสี่โลมันได้แค่ไหนแปดโลมันได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนจะได้รู้ว่ามันต้องต้องเอาประมาณกิโลอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะพอกินนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมไปถามพ่อก่อนนะครับว่า อันนี้เนี่ยมันอยู่ได้นานกี่วันนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ในเปลือกนะครับไม่ได้แบบแกะเม็ดออกมานะครับมันอยู่ในเปลือกน่าจะ เดี๋ยวถามพ่อก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยสี่โลก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ยกออกก่อนครับว่ากิโลมันตรงหรือเปล่าครับ นี่เลย ตรงนะครับเลขศูนย์นะครับแล้วก็นี่ วางปุ๊บ ก็นี่เลย ไม่รู้ชัดเลยป่ะ สี่โล หนึ่งขีดนะครับ ก็จะให้สี่โลอันนี้น่าจะสองขีดนะครับเพราะว่าหนึ่งขีดคือ สองขีดนะครับเพราะว่ามี ห้าขีดนะครับอืม ห้าขีดก็คือหนึ่งขีดก็คือสองขีดนะครับ ก็เกินมาสองขีด เราให้ตรงๆดูนะครับว่าเท่าไหร่ อืมนี่เลย เลยสี่โลครับ เท่านี้หนึ่งร้อยบาทนะครับอืม โลละยี่สิบห้าแต่ว่ามีค่าส่งอีก ห้าสิบบาทนะครับค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียวครับ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าถูกนะครับเฉลี่ยแล้วโลละไม่ถึงสี่สิบบาทนะครับสามสิบกว่านะครับ นี่เท่านี้ หนักเหมือนกันนะครับ นี่เลย ซึ่งบางที่เขาก็ขายห้าสิบหกสิบเลยนะครับ มีเนียงจากภาคเหนือนะครับจังหวัดตาก ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคก็ใครอยากได้ก็ แอดไลน์แฟนผมมาเลยนะครับ มาสอบถามจะเอา ผมคิดว่าขั้นต่ำอาจจะสี่โลนะครับแล้วก็จะเอามากกว่าสี่โลเพิ่มไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับเดี๋ยว ให้แฟนผมลองคิดค่าส่งให้ดูนะครับว่ารวมแล้วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเริ่มต้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่โลนะครับอืม โดย ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หก สาม สี่ สาม สาม นะครับอืม ก็ตามนี้เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ไว้ใต้คลิป ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับอืมเพื่อว่าใครสนใจก็จะได้ ไลน์มาหานะครับไลน์มาหาแฟนผมง่ายกว่านะครับเพราะผมอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับอืม แล้วก็ให้พ่อไปเก็บมาให้แบบสดๆเลยละกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาขายของง่ายๆแค่นี้นะครับอืมใครอยากได้ก็ ใครอยากได้กินอะไรก็สั่งนะครับใครไม่อยากกินอะไรก็ไม่ต้องสั่งแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับโอเคไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ